คลาสสอนแต่งหน้าแบบ private มาแล้วจ้า วันนี้นะคะเราสอนแต่งหน้าน้องอายุ สิบห้า ขวบนะคะ ชื่อน้องเนมนะคะ วันนี้ตั้งใจเรียนมากๆเลย เริ่มแรกนะคะ อิ๋วจะให้เรียนรู้หลักการเลือกสกินแคร์ให้เหมาะกับสภาพผิวก่อนค่ะ และสอนในเรื่องของการเตรียมผิวหน้าเพื่อที่จะลงเมคอัพค่ะ สอนแต่งหน้าเด็กเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกับผู้ใหญ่นะคะสำหรับอิ๋วแล้วนะคะ เด็กเหมือนผ้าขาวค่ะ เริ่มต้นเรียนสิ่งใหม่ๆเนี่ยเขาจะทำได้ดีแล้วก็เวลาเราสอนเนี่ยเขาจะทำความเข้าใจได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่ เพราะบางทีผู้ใหญ่เนี่ยมีประสบการณ์ กล้ามเนื้อมือเนี่ยเคยทำมายังไงก็จะทำอย่างนั้น แต่เด็กอะค่ะ เมื่อมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เนี่ยเขาจะทำได้ดีมากๆเลยค่ะ น้องมีความตั้งใจมากๆเลยค่ะ เราถามก่อนว่าน้องชอบสไตล์การแต่งหน้าแบบไหนและชอบศิลปินคนไหน น้องเปิดดารานักร้องญี่ปุ่นให้ดูค่ะคือน้องชอบการ์ตูนแอนิเมะมาก
ก็ไปหันกลับมา ยิ้มสวยๆหวาน หันไปมองกระจก
ลุคการแต่งหน้าวันนี้ก็คือออกมาให้เป็นในสไตล์ที่น้องชอบมากที่สุด เป็นตัวของน้องมากที่สุด เพื่อที่จะฝึกไปต่อยอดได้ในอนาคต ใครที่เห็นแบบนี้แล้วอยากจะส่งลูกหลานมาเรียนกับอิ๋วนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ในช่องทางแชททุกช่องทางเลยนะคะ อิ๋วรออยู่นะคะ